วิธีแรกเลยนะครับ ให้เราทำการหาพื้นที่เนี่ย พื้นที่ที่เราต้องการเทเนี่ยออกมาเป็นตารางเมตรก่อน โดยวิธีการคิดเนี่ยง่ายๆเลยนะครับนำความกว้างนะครับกับความยาวเนี่ยมาคูณกัน ก็จะออกมาเป็นตารางเมตรนะครับ ก็ให้เราทำการนำสิบสาม กับนำเก้าเนี่ยมาคูณกันแบบนี้ อันนี้คือสูตรแรกนะครับวิธีที่หนึ่งแล้วกันนะครับนำความกว้างนะครับ คูณกับความยาวจะเท่ากับ ตารางเมตรนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ ที่ที่เราเทตรงนี้เนี่ย เราต้องการเทหนาอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมกำหนดตรงนี้นะครับ หนา ผมต้องการเทหนาอยู่ที่ สิบห้า เซนนะครับ หลังจากที่เราได้พื้นที่เป็นตารางเมตรแล้วเนี่ย คือในส่วนนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ ก็ให้เราทำการนำหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ มาทำการคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า มาจากตรงไหน ก็คือความหนา สิบห้า เซน ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ย อ่า หนึ่งเมตรเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยคือความหนา สิบห้า เซนเนี่ย คำว่าเซนเนี่ยมันเป็นเศษส่วนของ หนึ่ง เมตรนะครับ เราก็เลยต้องใช้เป็นจุดแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการเทหนาอยู่ที่ ยี่สิบ เซน เราก็แค่คูณกับ ศูนย์จุดสองศูนย์ เทหนา สิบ เซนนะครับ เราก็คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง แค่นี้เองง่ายๆนะครับ เราก็จะได้เป็นจำนวนคิวออกมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ความหนานะครับ ก็จะได้คิวปูน อ่าเท่าไหร่เอ่ย สิบเจ็ดจุดห้า คิวนะครับ มาดูวิธีที่สองกันนะครับ วิธีที่สองนะครับ การคิดวิธีที่สองเนี่ย สูตรจะมีอย่างนี้นะครับ คือนำความกว้าง เก้า นะครับ คูณ สิบสาม คูณ ศูนย์ จุด ศูนย์จุดหนึ่งห้า คือคูณความหนานั่นเองนะครับ นี่คือสูตรที่สองโอเค เก้า คูณ สิบสาม คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี่คือสูตรที่สองนะครับ ก็เราก็คูณไปเลยนะครับนำสามตัวนี้มาคูณกัน ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จุดห้า เท่ากันนะครับ สถิติการคำนวณคานเหมือนกันเลยนะครับ สูตรจะมีอย่างนี้นะครับ คือกว้างคูณยาว คูณสูง หรือว่าคูณหนานั่นเองนะครับ ก็ให้ทำการนำความกว้างคือตัวนี้นะครับ เรากำหนดไว้ที่ สี่สิบ เซนนะครับนำ ศูนย์จุดสี่ มาคูณกับ สิบเก้า คือความยาวนะครับ คูณ สิบเก้า มาคูณกับตรงนี้นะครับ ความหนา สี่สิบ เซนเหมือนกันนะครับ คูณ ศูนย์จุดสี่ จะเท่ากับ สามจุดศูนย์สี่ คิว นะครับ หรือ สามจุดห้า คิว นั่นเอง ง่ายๆ เท่านี้นะครับ